สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคน เมื่อสมองสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้กับพบพอกับช่างโลดคือเก่าครับ พิกัดก็อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ ที่เก่าเวลาเดิมครับผม โอ้มื้อนี้ทักทายด้วยบรรยากาศยามแลงครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สกลนครอากาศร้อนอบอ้าวครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ ฝนตกประมาณหกทุ่มครับเมื่อคืนนี่ตกมาอย่างแห้งเลยครับ แต่ว่าตกคราวเดียวครับพี่น้อง ทางอื่นๆเป็นยังไงแน่นอฝนตกคือทางสกลนครเนี่ยบ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิพลบ่อยู่เด้อครับเด้อ สิแม่นพาครอบครัวข้ามฝั่งลาวไปยามพี่ยามน้องละครับ เห็นเพิ่นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก อยู่ครับ ไปกินข้าวเดี๋ยวเดียวก็กลับเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ หลังคาบ่าวนิพนธ์โอ้ เพิ่นนะครับ เพิ่นใส่แปะใส่ จันทันเรียบร้อยแล้วตัวเนี่ย โอ้ด้านข้างนี่ก็วางตรงแล้วเรียบร้อย พุ่นน่ะ โอ้ นี่ครับ อืม ได้การครับ ต่อมาด้านนี้ก็ กว้างเติบครับพี่น้อง ความยาวอยู่ที่สี่เมตร ความกว้างอยู่ที่สามเมตรแปดสิบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ เหลือแต่ใส่เชิงชาย แล้วก็มุงหลังคาแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่ช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้อง บ่าวนิพนธ์ก็เลย อ่าพักไว้ส่ำนี้ครับ ฝนตกแล้วก็เศร้าครับผม <laughs> ฝนเศร้าแล้วก็เอ๊ะจังสี่ละครับ อืมอันนี้ซีเมนต์ ส่องหน้าต่างเด้อครับเด้อ นี่ครับ ช่องหน้าต่าง กว้างแปดสิบ ความสูงนี่บ่แน่ใจ ว่าบ่าวนิพนธ์สิเอาขึ้นสูงสุดบ่หรือสิเอา ส่ำใดส่ำหนึ่ง โอ้ เพิ่นก็ใส่ เหล็กที่ลื้อออกนี่แหละครับมาประติดประต่อมาเชื่อมต่อเข้ากัน นี่ครับ เหล็กขาวๆนี่ก็ ลื้อออกจากระเบียงตัวนี้ครับ ลื้อลื้อออกจากระเบียงนี่ก็ เอามาใส่เป็นอาเซ ครับ เหลือจากอาเซนี่ก็ได้มาวางอ่าเส้นด้านข้างครับ วางเส้นฝาข้าง นี่ครับ เหล็กขาวๆนี้โอ้โห ใส่การใส่งานได้หมดครับที่ลื้อออกบ่ได้ทิ้งเลยครับ ครับ เอามาประติดประต่อกันกะ ใส่ได้คือเก่าครับพี่น้อง โอ้อันนี้ด้านหน้าเพิ่นก็ ใส่เหล็กสองคูณหนึ่งครับ เชื่อมไต่ทองจันทันลงมาแบบนี้ครับพี่น้อง ครับ เชื่อมลงมา เพื่อรองรับ อ่า ปั่นลมปั่นทรายครับ ไว้ยึดเชิงชาย นี่ครับโอ้ มาตรฐานครับพี่น้อง นะครับ ส่วนจันทันก็เป็นเหล็กสองคูณสี่เด้อพี่น้องเด้อ เหล็กแปรกะ อ่านิ้วครึ่งคูณสามนิ้ว นี่ครับ โอ้ มีจันทันหนึ่งสองสามสี่สี่โตครับ มีแปรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปรหกโตครับพี่น้อง นี่ครับ ป้าดโถ ก็ธรรมดาครับฝีมือบ่าวนิพนธ์ อืม เพิ่มเสาออกมาด้านข้างสองต้นครับ เสาเนี่ยก็เป็นขนาดสี่คูณสี่ โอ้ แอมเขานี่ก็ได้การแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิเป็นอีกห้องหนึ่งครับผม อือหือ กว้างขวางขนาดครับ ทักทายด้วยบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เมื่อนี้ก็ฮ้อนอบอ้าวขนาดครับ ไม่มีลมเลยแม้แต่น้อยครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเด้อพี่น้องเด้อสกลนครมื้อนี้ นี่ครับปลายใหม่บ่ไหวติงเลยครับบ่มีลมเลยแม้แต่น้อย บรรยากาศยามแลงโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ทางอื่นๆดิเป็นยังไงเนาะ ทางนนทบุรีล่ะ ทางนนทบุรีนี่ก็บ้านคุณลุงอดุลเนาะครับเนาะ คุณลุงอดุลอยู่จังไดเนาะฝนตกแน่บ่ครับมื้อนี้ทางนนทบุรี เลยขึ้นไปอีกสักน้อยกะ ทางอำเภอกำแพงแสนครับบ้านคุณอาจักรพงษ์เจริญเชา เป็นยังไงเนาะคุณอาเนาะกำแพงแสนมีฝนบ่เนาะครับมื้อนี้ สกลนครฮ้อนหลายเด้อคุณอาเด้อ เลยไปอีกนิดครับ ข้ามฝั่งตะวันออกกะ บ้านคุณลุงปัทวีดีเป็นยังไงแน่นอให้ข้าวโพด <laughs> ได้ข่าวว่าฝนตกดีคักครับทางสาแก้ว บ้านคุณลุงปัทวี โอ้ได้การแล้วมาข้าวโพดเพิ่นนอกะงามหั้นแล้วถือฝนถือน้ำเนาะ เลยมาอีกนิดหน่อยครับ อ่าบ้านคุณลุงอานนท์ คุณลุงอานนท์นี่ก็อยู่จังหวัดปราจีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อ คุณลุงอานนท์เป็นยังไงแน่นอครับผม ปราจีนบุรีวันนี้มีฝนบ่นอครับ สกลนครไม่มีเด้อครับมื้อนี้ ฮ้อนอบอ้าวอย่างใหญ่ครับ อ่าตกแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตกเมื่อคืนนี่เวลาประมาณหกทุ่มครับ ตกยางแห้งแต่ว่าตกบ่ดนครับ ทางอื่นๆก็เป็นจังไดแน่นอครับขออภัยเด้อที่ทักทายไม่หมด อ่า เป็นจังใดก็รายงานหรือว่าทักทาย หรือคอมเมนต์ให้ช่างโรจน์ได้ฮู้ได้ทราบแน่เด้อครับเด้อ จ๊ะเอ๋ อ้าวกินน้ำ โอ้ หมูหน่อยเป็นใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนี่ย นั่นน่ะ โอ้หิวน้ำบ่ หิวน้ำก็กินน้ำ สวบงับๆเลย ทางนี้เด้ ทางนี้เป็นได อ้าว โอ้ แสดงว่าหิวน้ำ ตัวใหญ่ก็ยังสี่ตัวคือเก่าครับ โอ้หิวน้ำอย่างใหญ่เลยพุ่นน่ะ อืม อ้วนท้วนสมบูรณ์ขนาดครับ ตัวนั้นกำลังท้องครับพี่น้อง โอ้ ท้องเบ่งอึงลึงเลย อืม ให้อยู่เพิ่นใหญ่แล้ว อ้าวพอ อืม อูด อูดอูด อืม ห้ำอยู่ใส่บูเนี่ย ห้ำอยู่ใส่บู เดี๋ยวไปหาห้ำมาให้กันเด้อ สงสัยห้ำอยู่ในครัว เดี๋ยวไปหาห้ำมาให้ก่อน ถ่ายอยู่นี่เด้อ ฮ่าฮ่า ลาบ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  ลาบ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  โอ้ เป็ดเทพครับ เหลืออยู่สามตัวครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น นะครับ โอ้ บ่ทันได้มีคอกครับพี่น้อง ยามนอนเพิ่นก็นอน ลอยน้ำอยู่ในสระพุ่นแหละครับ นอนอยู่สระแน่ อ่านอนอยู่เทิงโคกแน่นะครับ อ่า ยังบ่มีคอกครับ นี่ครับ ยังสามตัว หูขนาดเราก็ได้ ตัวหนึ่งไปไข่อยู่พูน อีกตัวหนึ่งไปไข่อยู่แจ๋พุ่นครับ ไข่หลายครับ สิบกว่าหน่วยพุ่นละ เป็นไปไข่ไว้ นี่ครับสองแม่ ตัวใหญ่นั่นตัวผู้ ยามเพิ่นกกไข่เพิ่นก็ ละเข้าป่ากกไข่ อยู่บักโดนเติบ คราวเดียวเพิ่นก็ออกมาครับ อ่าเลาะอยู่ กินแมงมงแมงไหม้นี่แหละครับยามกลางคืนก็ได้ ไต่ไฟขึ้นก็สิมีแมงไหม้เนาะ เพิ่นก็มาหาแหบกินแมงไหม้ จิหลีดแน่จิซ่อนแน่จิโปมแน่แหละ ตามภาษาครับ โอ้ อ่อนเอาขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ อ่อนเอาอย่างหลวงหลายเลย โอ้ยบ่มีลมเลยครับ พุดา กงใหม่ฮอตตะบติง โอ้ อ่อนจังสีจังได้สินอนได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้เพิ่นอยู่ห้องแอร์ก็สิ สำบายอยู่แล้วเนาะ อยู่ทงไฮ่ทงนาจังซี่ครับ บ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังกะลำบากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านว่าส่วนอ่าบางท่านเพิ่นก็สิมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ที่เนาะครับเนาะ ใส่เปิดพัดลมพัดลมได้เย็นจ่อยๆไปแล้วเนาะครับเนาะผู้เพิ่นมีก็ได้ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอจบไปสำนีซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ